สวัสดีครับ และนี่คือ Challenge Battleground part ที่ ห้าสิบห้า เดินทางกันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ กับ Battleground ซีซั่นนี้ กับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ย สำหรับผมตอนนี้ก็ยังอยู่แค่โกสี่อยู่เลยว่ะนะยังขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ยไอโกห้าเนี่ย สวยจัดเลย โดยเฉพาะกับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แม่งเจอแต่ตัวใหญ่ๆนะ เจอแต่ตัวแข็งๆ สู้ไม่ไหวแล้วผมก็เลยไม่ได้เอาคลิปมาลงให้ดู ไม่ได้มีอะไรให้ดูนะฮะ มีแต่ผมนอนตายเฉยๆนะมันไม่ได้น่าสนใจอะไร ก็เลยตัดออก ตัดทิ้งไป เออมากับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะที่ว่าซีซั่นนี้ผมอาจจะไปไม่ถึงนะ ระดับ Legend เนี่ย แต่ก็ไม่แน่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ในเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่เหลือ ถ้าเกิดว่าผมโชคดีก็ไม่แน่นะ ผมอาจจะไปถึงก็ได้ โอเคมา ถ้างั้นวันนี้เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป มาลุยกันต่อเลยนะครับ กับแมตช์ที่สาม แมตช์สุดท้ายสำหรับวันนี้ละ มาแล้ว ไหนมีใครบ้าง อืม มินิบ๊อบงั้นเหรอ คุณคุณนะ ฝั่งนู้นน่ะ แล้วฝั่งผมอ่ะ อืม ไม่รู้จักสักคน <laughs> เออ ช่างแม่งเถอะ ชนะมาสองแมตช์ติดแล้วว่ะ กับแมตช์นี้ แมตช์สุดท้ายจะเป็นไปได้ไหม อีกสักแมตช์หนึ่งน่านะ ขอแต้มคืนจากเมื่อวานหน่อย แต่ดูจากแมตช์สุดท้ายนี่ก็ ดูท่าจะไม่ง่ายนะ ถ้าดูจากฝั่งผมเนี่ย น่าจะอลังการงานสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระวัง เล่นระวัง ประมาทไม่ได้ มาเต็มตัวนะครับ เกมจะเริ่มแล้ว คูลดาวแปลกๆฮะ สาม สอง เกมอาการรวนๆนะ โอ้มาแล้ว ยิงดักไว้ก่อน เออ ยิงแล่นไป โอ้ยเหี้ย โอ้โห ออกออกออก แล่นไปแล่นไป
Recharging.
โอ้โห เหี้ยกี่ตัววะเนี่ย เอ้ย โถมจังเลยวะ ยังไงเนี่ย ตรงนี้วาง โดนไหม
Don't rush, Freddy.
ซ้ำได้อย่างงี้ เออ ยิงแล่นไปก่อน โอ้ยเหี้ย ช่างแม่งไม่เป็นไร เติมเลือดก่อน โอ้โหแล้วทีมป้องกันแม่งไม่มีใครเลยเหรอ ไปไปไป ไปเสริมหน่อยแม่งมีอยู่คนเดียวเลยน่ะ โอ้โหโอ้ย โอ้โหเหี้ยจงใจมาไล่กูเลยนะมึง เอาใหม่เอาใหม่ยิงไล่ไปก่อนนะวาง
That is recharging.
โอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ยแมปนี้เปิดตัวไม่ดีเลยว่ะ เอ้ย ไล่ไปไล่ไปเหี้ยวุ่นวายแล้วแถวนี้
Don't rush, Birdie.
เออ หนัวจัดเลยว่ะอะไรก็ไม่รู้อะดูไม่รู้เรื่องเลย ยิงดักไว้
Afraid it's not the time for that.
อะยังไงเออ ออก ยิงไล่มัน ได้ไหม เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเยอะอือหือโอ้ยเรียบร้อย
Not ready yet.
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยดูท่าไม่ดีแล้วเอ้ยแม่งจะถึง checkpoint สองแล้วเอ้ยเพื่อนเพื่อน <laughs> ไปช่วยกันก่อนเร็วเร็ว ไปยิงดักไว้ โอ้โห ไล่มันไล่มัน ไล่มันไปเพื่อน ตัวหลังนี่แม่งวุ่นวายแล้วเออ
Not ready yet.
โอ้โหเหี้ย โอเคได้มาหนึ่ง
Thank you.
เคลียร์ยังวะเอ้ยมาอีกแล้วเอ้ยอย่าให้มันเก็บเลือดโอเค ลบ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลัก โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ฝั่งนู้นแข็งว่ะเหี้ยไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โหแล้วของเราแม่งไปไม่ถึงไหนเลยอะ เอ้ย โอ้ยวุ่นวายแล้ว ไล่มันไล่มัน หมดยัง อือหือไอ้เหี้ยแทงยิงกันเป็นดงเลยแม่ง <laughs> ถึงว่าทำไมดันหุ่นไม่เอ้ย เนี่ยเอ้ยถึงว่าทำไมฝั่งเราดันหุ่นไม่ขึ้นนะ ดูแทงฝั่งนู้นสิแม่ง โอ้ยออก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  กลับบ้านก่อนนะเติมเลือดก่อน โอ้ยเหี้ยแม่ง ไหวไหมเนี่ยแมตช์เนี้ย อึ๊บ ชาร์จได้อย่างงี้โอเคอ่า โอเคเคลียร์นะ ไปไปไปเสริมเสริมทีมบุกหน่อย โอ้โอ้ ยังไงเนี่ยตัวเนี้ยยังไงยังไงเรา ไม่ตายสักทีวะ เหี้ยโคตรเหนียวเก็บเลือดก่อนแล้วกันเออ <laughs> เออ ยิงเสริมอะยิงเสริมอย่างเดียว เอ้ยใครแอบมาดันหุ่นอีกแล้วโอ้ยหาเอ้ย โอ้ย ลบลบ มา เติมเลือดก่อน เติมไม่พักเลยว่ะฝั่งนู้น อ้าวโอเคได้มาแล้วหนึ่ง
Thank you.
เออ ปั๊มเลือดปั๊มเลือด แต่ของเราก็ใกล้ถึง checkpoint สองแล้วว่ะ ฮะไปเสริมเขาหน่อยไปเสริมเขาหน่อย ยิงดักหน้าไว้ โอ้โหเนียนจัดเลยว่ะเฮ้ย
I'm afraid it's not the time for that.
ไปดีไปสักทีดิไอ้เหี้ยกี่ตัววะเนี่ย ข้างหลังตรงนี้โอ้โห เป็นกระจกเลยอืมยังไงมึงหึเอาดิมา
Don't rush, Bernie.
อีกทีไหม ยังไงโอ้โอ้โอ้ <laughs> ออกก่อนเลือดเลือดเลือดเก็บเลือดเร็วเร็วอืมแม่งไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรยังได้อยู่ ไปไปไปเอ้ยใครเนี่ยยิงไล่มันวาง
Not ready yet.
อึ๊กออกก่อนนะตั้งหลัก อัดเข้าไปอีก ไอ้หุ่นนี่แม่งก็ หลายทีแล้วมึงนี่
Think.
ไปไปไปไล่มันไป เอ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย
That is rechargeable.
ออกออกออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยกลับกลับ โอ้ยเกือบ กันไว้นะเพื่อนกันไว้ เกียร์ยังวะ อยู่ไหนอยู่ไหน อืม ยิงดักไว้อืมกวนมันอย่าให้มันมาอย่าให้มันมา อย่าให้ไปกวนแท้ง ดันไปเลยเพื่อนเดี๋ยวยิงกวนให้โอ้ย อืมกดเลือดไม่ได้อีกช่างแม่งลุยต่อเลยเอา เอ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
I'm afraid
ขยันแอบมาดันหุ่นกันเหลือเกิน เออ ไล่ไปเล่นไป โอ้ยเหี้ยโคตรตึงเลยแมตช์นี้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับกลับกลับเลยกลับ <laughs> อ้าวได้มาตั้งงั้น โอเค ไปลุยต่อยิงไล่ไปก่อน อ้าวเคลียร์เหรอโอเคไปถ้างั้นเสริมเลย เหี้ยเอ้ยแม่ง เร็ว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 ไล่ไปเหี้ยอยู่กันเป็นดงเลยแม่งดันไปเลยเพื่อนดันไปเลย อัดเข้าไป
That is rechargeable.
เอ้ยมากันอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย อืมยังไงเนี่ยมึง อืมโอเคเคลียร์นะ มาอีกแล้ว ยิงดักไว้ก่อนนะ แล้วก็ชาร์จดิอย่างงี้ฮะยังไงจบไหมมึง
Don't rush, Bernie.
โอ้ยเหี้ย ตายยากว่ะอืมยังไงมึง
Still waiting.
เฮ้ยใครเนี่ยอ่ะโอเคจบเคลียร์นะ ไปเสริมเลยเร็ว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 วิ่ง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 อัดยิงอัดเลย ไปเพื่อนดันไปเลยดันไปเลย ยิงหนุนให้ เอาเลยเพื่อน ยิงดักหน้าไว้อย่าให้มันกวนเออ
Don't rush, Bernie.
วาง อัดเข้าไปอีก แม่งแอบมากันอีกแล้วโอ้ยหาเอ้ยไปไปไล่มันไป ยังไงวะมึงยังไง อีกทีดิไม่เหี้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Still wait.
อืม โอ้โหเหี้ยเติมไม่พักเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าให้มันมาไล่มันไล่มัน กันไว้อ้าวเอ๊ะเหี้ยโอ้โห หาเอ้ยแม่งลุ้นจนเหนียวเลย โทรศัพท์ผมเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย เออชนะสักทีเหี้ยโคตรตึงเลยแม่งแมตช์นี้ ฮะ อ้าว คิวเรานำแต่ทำไมเกมตึงจังเลยวะ เออช่างแม่งเหอะชนะก็ดีแล้ว โอ้ <laughs> โคตรเหนื่อย ไปจบแล้ว รับของรางวัลกัน มา เออ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Challenge Battleground สำหรับวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะฮะสำหรับวันนี้ชนะสามแมตช์ติดเลยนะได้คะแนนคืนจากวันอาทิตย์หน่อยนึง เออกับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์เนาะ ถ้าพรุ่งนี้ผมโชคดีอย่างวันนี้อีกชนะสามแมตช์ติดก็ถึงจะขึ้นถึงโกห้าได้นะ แต่ก็อย่างว่านะครับ ในระดับโกห้านี่ผมต้องชนะอีกต้องแปดแมตช์นะนะกว่าจะไปให้ถึงระเอ่อกว่าจะไปให้ถึงระดับ Legend ได้เนี่ย ถ้าผมลงแค่วันละสามรอบนะครับก็คือผมต้องใช้เวลาอีกสามวันน่ะ สามวันที่ว่านี่ก็ต้องเป็นสามวันที่ผมชนะสามแมตช์ติดด้วยนะ จะเป็นไปได้ไหมวะ <laughs> อาจจะพอมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะถ้าผมโชคดี โอเคถ้างั้นก็เอาไว้มาติดตามกันต่อนะครับกับ part ที่ห้าสิบหกในวันไหนสักวันนึงนะถ้าผมว่าง <laughs> โอเคเนาะ แล้วพบกันครับ ไปละ